นักร้องแล้วก็นักแสดงหนุ่มนะครับอย่างหนุ่มโตโน่ภาคินที่เมื่อปีที่ผ่านมานะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตเป็นว่าเล่นแต่หลังจากที่เจ้าตัวนะครับรับตำแหน่งสำคัญเป็นประธานสโมสรขอนแก่น FC ก็หายหน้าหายตาไปจากงานวงการบันเทิงงานนี้นะครับโตโน่ยอมห่างเมืองกรุงไปใช้ชีวิตที่จังหวัดขอนแก่นเป็นหลักซึ่งอยู่มา6 เดือนแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นะพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มโตโน่ยังรับหน้าที่ช่วยกันนะครับ ช่วยกันแบบว่าโปรโมทสโมสรรวมไปถึงนะหาสปอนเซอร์เข้าทีมฟุตบอลเยอะเลยนานๆนะครับมีโอกาสเจอหนุ่มโตโน่นะก็ต้องไปถามกันสักหน่อยในฐานะประธานสโมสรขอนแก่น FC เดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของหนุ่มโตโน่กันเลยครับ
โหไปอยู่ขอนแก่นมา6 เดือนนะครับ กลับมาจากทัวร์ยุโรปก็ไปอยู่ขอนแก่นเลยครับ ไปบริหารฟุตบอลขอนแก่น FC ครับ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่3นะครับของภาคอีสาน แต่ว่าเป้าหมายของเรามันใหญ่มากนะครับ ก็คือพาทีมขึ้นชั้นได้สำเร็จครับ อยากทำให้คนขอนแก่นได้ภูมิใจครับ ก็คือพอตัดสินใจเข้ามาบริหารตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วแล้วครับที่รู้ว่าจะต้องมาทำครับเรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องหลักก็คือโอเคผมซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลแต่ว่าหลักๆแล้วคือการบริหารทีมครับแล้วก็ ทำยังไงให้นักฟุตบอลของเรามีความเป็นอยู่ที่ดี ทำยังไงให้แฟนบอลมีความสุข แล้วก็ได้ดูฟุตบอลที่มันสนุกอะไรเงี้ยครับความสำคัญจริงๆแล้วมันไม่ใช่อยู่ที่การขึ้นชั้นหรือไม่ขึ้นชั้นหรอกครับในความเห็นผมนะจริงๆแล้วคือเรากำลังทำอะไรให้กับวงการฟุตบอลมากกว่าสนามซ้อมเรามีคุณภาพหรือยังความเป็นอยู่ของนักเตะมีความมั่นคงหรือยังกับเงินเดือนของเขาเราจ่ายเงินเดือนตรงไหมนักเตะเรามีความเป็นอยู่ยังไงสภาพจิตใจเป็นยังไงรวมถึง แฟนบอลของพวกเราเราสามารถรวมใจกันได้ไหมอะไรเงี้ยครับคืออย่างแรกเลยพี่คือผมเลือกก็เพราะว่าเป็นบ้านผมส่วนอันที่สองคือผมมั่นใจว่าผมทำได้ผมถึงทำมันไม่ใช่หนังไม่ใช่ละครที่เราจะล็อกผลการแข่งได้ใช่ครับก็ตั้งใจคุยกับทางผู้จัดการไปแล้วว่าทัวร์ยุโรปเมื่อปีที่แล้วจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตยาวๆสุดท้ายใช่แล้วนอกนั้นผมจะทุ่มเท 100% ให้กับฟุตบอลถึงปฏิเสธไงครับอะไรที่ส่งมาก็ปฏิเสธผมก็ไม่ได้ลำบากแล้วดังนั้นผมจะมีเวลา 100% แน่ๆในการที่จะโฟกัสสโมสรฟุตบอลของผม จังหวัดของผม